ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK Jaguarfarm ก็ได้รับโทรศัพท์จากFC นะครับ FC จากจังหวัดชัยภูมินะครับผม เพิ่นบอกว่าให้มา ถ่ายงัวแม่ลูกลงให้พี่น้องFC ที่ติดตามช่อง JGK Jaguarfarm ไว้เบิ่งแหน่ครับว่าซั่นครับ มื้อนี้ก็ช่อง JGK Jaguarfarm ก็พา มาเบิ่งมาถ่ายให้ FC ทั้งหลายได้เบิ่งนะครับแล้วก็มีการเปิดราคานำนะครับผม มื้อนี้เจ้าของเพิ่นก็อยู่กรุงเทพนะครับเจ้าของเพิ่นอยู่กรุงเทพ <laughs> บ่มีคนอยู่ครับมื้อนี้ผมก็มาผู้เดียวนะครับผม เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับ บ่มีไผจับงัวให้ผมนะครับผม <laughs> เจ้าของเพิ่นไปกรุงเทพนะครับผม ญาติพี่น้องเพิ่นก็ติดธุระนะครับผมก็เลยได้มาถ่ายผู้เดียวนะครับบ่มีคนจับให้นะครับถ้ามันบ่ชัดก็ขอโทษขอประทานอภัยพี่น้อง FC ทั้งหลายนะครับผม ก็เป็นงัวบราห์มันแม่ลูกนะครับ งัวบราห์มันแม่ลูกนะครับ ลูกได้อายุประมาณ 8-9 เดือนประมาณนี้มั้งครับผมลูกอายุประมาณ 8-9 เดือนนะครับลูกกับโครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่นะครับ แม่ก็ หูงามด้วยนะครับผม แม่ก็หูงามนะครับ แม่ก็เป็นบราห์มันนะครับหนางามนะครับแม่โอ้ ขอบคุณพังแล้ว ครับ แม่ลูก แม่ผสมได้2 เดือนแล้วครับเพิ่นว่า แม่ได้ผสมได้2 เดือนแล้วนะครับผม แม่ก็ลำตัวยาวดีนะครับลำตัวยาวดีนะครับแม่ก็หนังหนาอยู่เนาะแม่ก็หนังหนาไปย่างไปฟังพุ่นลูกไป มาย่างไปฟังพุ่นเถอะพี่น้อง เดี๋ยวผมหาไม้ ดันดาเข้าไปทางพุ่นกันไปไป ทางพุ่นดูไป ไปทางพุ่นแล้ว เอาบอกไปไหม นะครับเป็นแม่ลูกนะครับแม่กับผสมได้2 เดือนแล้วครับเพิ่นว่าผสมกับบราห์มันแดงไว้นะครับผมผสมแทบราห์มันแดงไว้นะครับผม ผสมแทบราห์มันแดงไว้นะครับผม แม่ลูกนะครับแม่ลูกอ่ะเพิ่นก็เปิดราคาไว้อยู่นะครับผมเปิดราคาไว้ เดี๋ยว เพิ่นเปิดราคาไว้60,000 บาทนะครับเพิ่นเปิดราคาไว้60,000 บาทราคาก็คุยกันได้ลดได้นิดหน่อยว่าซั่นนะครับผม เพิ่นเปิดราคาไว้60,000 บาทนะครับแม่ มีเหลี่ยมโตลำโตยาวนะครับแม่เหลี่ยมโตยาว ลำโตงามนะครับแม่เนื้อหนังหนาดีนะครับแม่ ถ้าเพิ่นเปิดราคาไว้60,000 บาทนะครับแม่ลูกนะครับ60,000 บาทถ้าผู้ใดสนใจที่จะ ติดต่อคุยเรื่องราคาแม่ลูกนี่นะครับ ก็ติดต่อคุณพ่ออุทิศได้นะครับผมที่เบอร์โทร 0818591195 นะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจแม่ลูกก็โทรได้นะครับ 0818591195 นะครับผม ครับเบอร์โทรเพิ่น <laughs> ผมจดไว้ 0818591195 นะครับ <laughs> คุณพ่ออุทิศนะครับผม <laughs> งัวอยู่ บ้านนาสีนวลนะครับผมบ้านนาสีนวลตำบล ยังบ่รู้วะ <laughs> ที่โลอยู่ติดราชภัฏชัยภูมินี่แหละครับผมบ้านนาสีนวลนะครับผมติดมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับผม แม่ลูกเพิ่นเปิดราคาไว้60,000 บาทนะครับ60,000 บาทราคากันลดได้นิดน้อยว่าซั่นครับผมซอยๆกันไปนะครับผมว่า แม่ผสมได้แล้ว2 เดือนว่าซั่นครับผมลูกก็อายุประมาณ 8-9 เดือนนะครับผม ลูกอายุประมาณ 8-9 เดือนลูกก็สูงจะทอแม่แล้วครับผม กระดูกใหญ่อยู่ครับ ให้ลูกกระดูกใหญ่นะครับเนี่ยแผ่นหลังแม่ลูกนะครับแผ่นหลังแม่ลูก ผมบ่กล้าเข้าไปว่าพี่น้อง มันจะซนปะวะไป ทดสอบกันไป <laughs> บ่กล้าครับพี่น้อง มาแม่นเจ้าของบ่อยู่พร้อมนะครับ นี่นะครับลูกเขาเนี่ยนะครับเนื้อโตลูกเขา ก็ให้ลูกกะเนื้อหนัง ให้ลูกเนื้อหนังก็โอเคนะครับกระดูกใหญ่ดีครับให้ลูกกระดูกใหญ่ดี โครงสร้างสูงใหญ่ยาวนะครับผมแม่นี่ แต่บ่ได้สนใจแม่ลูกอะนี่เพิ่นเปิดไว้ราคาไว้60,000 บาทนะครับแม่ลูกนะครับ ถ้าบ่ได้สนใจก็โทรหาพ่ออุทิศได้นะครับ 0818591195 นะครับผม อยู่บ้านนาสีนวลนะครับบ้านนาสีนวลติดกับมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับถ้าผู้ใดอยากเข้ามาเบิงตัวแท้ก็มาเบิงได้นะครับผม บ่ไกลครับเรียนออกมาจากตัวเมืองชัยภูมิประมาณ10 กว่าโลนะครับผม ถ้าห่างจากราชภัฏชัยภูมิอยู่ประมาณ2 โลนี่นะครับโล2 โล 3 โลประมาณนี้นะครับผมห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ แม่ก็เนื้อหนังหนาดีนะครับแม่ก็เนื้อหนังหนาดี แม่เนื้อหนังหนาดีแม่ได้ผสมแล้ว2 เดือนแล้วท่านครับ แม่ผสมไปได้แล้ว2 เดือนนะครับ โอเคนะครับผมถ้าผู้ใดมากอะ โทรหาคุณพ่อไปทุนได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0818591195 นะครับ เนี่ยครับ <laughs> เพิ่นมัดเสียกแบบนี้ผมก็ย่านมันพันกันแต่พี่น้อง <laughs> ถ้าผูกลักเดียวกันบ่เป็นตาพันแต่นี้เพิ่นผูกเสาหนึ่งแม่เสานี้ <laughs> เป็นตาพันกันครับถ้าผูกลักเดียวนี่กันบ่พันกันเด้อครับแต่ถ้าผูกสองหลักนี่เป็นตาพันกันนะครับพี่น้อง อันตรายอยู่นะครับผม นะครับแม่ลูกนะครับ ผู้ใดอยากได้คลิปยังได้คลิปได้ภาพเพิ่มก็โทรคุยกับเพิ่นให้เพิ่นญาติพี่น้องเพิ่นส่งให้เบิ่งนะครับผม พอดีผมกับบ่แม่นเจ้าของนะครับก็บ่กล้าเข้าไปปานใดนะครับผมบ่กล้าเข้าไปถ่ายอ้อมๆนะครับผมเพราะว่าเจ้าของเขาบ่อยู่นะครับผมโอเคนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรหาคุณพ่อที่ใดนะครับ 0818591195 นะครับแม่ลูกราคา 60,000 บาทนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ช่อง JK จากกอฟาร์มก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เด้อครับผม มันมีหมูพร้อมครับถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงหมูอยากเลี้ยงหมูไปเลี้ยงครับ อะไรไอ้หมู หมูหมูหมูเอ้ยอยากออกไปอยากออกมา หมูครับมีหอดไก่ง่วงไก่ปลาครับไก่ตอก โอเคนะครับผมสวัสดีครับ